ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะค่ะเมื่อนี้แอดกมาที่ วัดปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเนาะเพื่อมาตามตัวเลขตามแนวทางต่องวดนะคะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้าไป ฟังแนวทางจากปู่สำนักสงฆ์เพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ปู่เพิ่นสิให้แนวทางหยังฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่นะคะแต่ก่อนจะเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารจากทางช่องตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆเด็ดๆหรือว่าคลิปต่อๆไปจากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะค่ะก็เข้าไปฟังแนวทางและกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะนำแอดมาเลยค่ะ
เอามา
ครับกราบนมัสการครับผมอาจารย์
กราบนมัสการค่
อ้าวเจริ
ครับผม
ะ
ญพรสาธุอ่าอ่า
ครับวันนี้ทางช่องหลายๆช่องก็ได้มา เพื่อจะมาติดตามแนวทางอ่าให้ เอฟ ซี ไปเสี่ยงโชคกัน อ่างวดประจำวันที่สิบเจ็ดกัน
ให้ญาติโยม ให้ญาติโยมแน่จะให้แต่ เอฟ ซี หลายตัว
ครับผมให้ญาติโยม
เออ ให้ญาติโยมแน่
เอาละครับผม
ญาติโยม
เลข
ญาติโยมจะว่าฮักคือมันคือใบ ใบยาคู่กิจสันเขาไว้บ่หรือว่า
ครับ <laughs>
แต่ให้เอาเตาเตาให้แต่ เอฟ ซี แล้วมาใส่บาตรว่า
ครับผม ให้ญาติโยมนะปู่
เออ
ปู่ก็ได้
เอาก็ดีตัว
ครับผม
ให้นำกันละแล้วแต่ญาติโยมพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ว่าเพิ่นเรื่องความฝันก็พอดีโตมาพอดีโตมาท่วมดู
ครับผม โอ้นี่เป็นเป็นเลขนิมิตฝันบ่ครับผม
แม่น
เลขนิมิตฝันไม่ใช่บ่แม่นเลขอ่า
บ่แม่นเลขคำนวณเด้
บ่เลขคำนวณแล้วก็บ่แม่นเลขอ่าน้ำตาเทียน
บ่
ครับเลขนิมิตฝันเนาะท่านผู้ชม เอฟ ซีทุกท่านอ่านะครับผม
อืม เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ด
ครับผม
อันจุดธูปจุดหยังก็บ่เฮ็ด
ครับผมโอ้
ก็มีแต่ว่า ก็คือความว่าขยัน เขาความหมายว่าขยันสวดมนต์ทำวัดดูๆเพิ่นก็เอามานิมิตให้โลดนั่นล่ะ
ครับผมโอ้แม่นอยู่
อืม
ส่วนมากนิมิตฝันนี่ก็แม่นคือกันนี่
บ่ความหมายหั้นเราเลขคำนวณนี่บัดทาอาจารย์มันลืมตัวทนแหม
ครับผม <laughs> เริ่มสด
เมื่อคืนนี่ก็ฝันแล้วล่ะก็จักสิดีคือบ่ดีก็ว่าเป็นนิมิตที่ดีอยู่นั่นล่ะ
ๆครับผมอ่าเป็นเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ในความฝันน่ะ เออก็เป็นแนวทางก็ให้ญาติโยมเราไปพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะ
ครับผม
ก็ว่าสิบ่อยากให้บ่ได้ดอกก็ย้านมัน ญาติโยมติเตียนว่าย้านมันบ่ถูก แล้วก็มาถามก็อดบ่ได้คือเก่าล่ะก็ให้คือเก่าล่ะใจอ่อน ก็ว่าสิว่าอยู่ให้อยู่บ่ดอกว่า
ครับผม
ก็สิว่ามันเป็นการ อัน ตัวญาติตัวโยมอีกล่ะคันสิว่า เราก็คัน
ครับ
ก็ให้สัญญาณโยมผู้ลางคนก็หั้นบ่คิดบ่ยึดมั่นถือมั่นมันก็บ่เป็นหยังคันเราบ่คิดว่าเอออันนี้มันเป็นเพียงแนวทางเด้อผู้เพิ่นฝันก็
ว่า ครับผม
ก็ว่าหั้นพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็เมื่อคืนฝันว่าจั่งซี้เมื่อคืน ฝันว่าคือจั่งอยู่ในวัดเป็นงานนี่ล่ะคืนนี้ก็เลย
ครับผมคนเต็มวัดเลย
ก็คนมาหลายหลายดอกเขาเจ้าเอาของมาถวายเบิ่งดู
โอ้ ครับผม
กองมาหลายๆหลงกองไว้กองไว้แล้วก็ดีแล้วมาไว้หลายๆสิพอดีว่าจะไว้จะแกงไม่ออกในหันดอกว่าในความฝันนี่
อืมค่ะ
บัดนั้น เพิ่นนึงเรารู้มาใส่หู ไม่ยังเงิน รถบ่รถคือจังหูจักว่ามีของดีอยู่ในถุงนี่ล่ะ ไม่ยังอยู่ในหันปูหันแล้วว่า
ครับผม
เอามาเบิ่งแล้วว่าซั่นได้ว่าเอามาเอามาโลดเอาแม่นอีหลีคือจังตะวัง อันแก้วไปบ่แม่นอันนี้นี่แม่แกก็มากลับอยู่จังเห็นไม่จับบ่แม่นไหมถอดออกเลยแกคือหูจักเนี่ยในความฝันน่ะพอออกเด้
ครับผม โอ้
ใส่ของดีมีมีหยังอยู่ในหันว่าซั่นมีของดีบ่
ครับผม
ก็เลยว่าใส่มาบ่อันนั้นนะว่าซั่นเด้ว่าแกแล้วมาจับปั๊บออกไปโลดถอดดึงไป
อืมก็จังก็ยังหูจักอีกติ
เออคือหูจักนี่เห็นพอออกนี่
ครับผม
บัดแกก็เลยจับไปปั๊บ พระองค์นึงก็จักมันทางใดบ่พระพุทธรูปเด้
ครับผม
แกดึงไปแล้วก็สิอยู่นำแกรถจับปั๊บไปโลด
ครับผม
สิดึงไปเบิดดิแต่ว่านั่นแกเลยเอาไปนำแกมันแกเลยว่า เป็นพระพุทธรูปมันปางยืนดิปางมัน
เจ้าฟังยืน
เออปางยืน
ฟังยืนฟังห้ามญาติ
เป็นเป็นทองเหลือง
ครับผม
องค์น้อยๆสิซ้ำยกมือนี่ล่ะ แกก็เลยว่าองค์นี้ผมขอเถอะเด้อว่าซั่นแกว่า ผมขอก็เอาเท่าตัวว่า
ครับผม
ก็เลยให้แกไปเลย
อืม
ก็ได้ฝันว่าจะซ้ำนั่นแหละก็หูเมียเลย
ค่ะ
แต่ก็จะคนว่าไงคือคนมาตื่นแต่มันนอนเถียงนาคือคนมาทุ่งเถียงนาเนี่ยตึ้งโดด เดือดขึ้นมาเลยไหม
อืมค่ะ
เรื่องหัวหันฝันเห็นพายจังซี่มันเป็นนิมิตที่ดีอยู่ดิฮะลังเทีย
ครับที่มีที่ดีนี่ อ่าจะตีไป
บัดนี้ก็เลยบัดนี้
ผู้สิตีวางได้บัด
ญาติโยมสิตีว่าจังไดบัดนี้ญาติโยมไม่ออกคือว่าสิตีว่าสิตีคือจัง
คน อ่าที่แรกนี่เป็นเป็นเป็นโยม มาดึง
เออ เป็นโยมล่ะ
ครับผม
เป็นโยมว่าอัน อันอันใช้อัน ขอของดีนะเพราะว่ามีของมีของดี แกก็เลยจับปั๊บแกก็เลยดึงไปเลยไหม
วันนี้
เฒ่าบ่ค่ะ
ได้พูด
เนาะ
เฒ่าบ่ผู้
ว่าซ้ำนี่ล่ะ
กับ
ผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายใช่
ผู้ชาย อันที่สองนี่เป็นอันอัน
โอ้ยผู้หญิงมันดึงก็บ่ได้หรอกผู้หญิงก็
อันที่สองเป็นพระเอาเนาะครับผม
โอ้อัน บ่แม่นที่สองที่ที่แกมาเอานี่คือจังแกเอาไปนี่คือจังพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูปยืน
โอ้เป็นพระพุทธรูป
แกมาขอ
อืมมาขอขอเป็นพระพุทธรูป
แกขอแต่ความหมายก็เลยตา อันในละทีที่จังสิเคยฝันจังซี่นี่ บ่สิตีให้ฟัง
ครับผม
ก็เลยตีว่าผู้ชายนี่เป็นห้า
ครับผมแมนครับผมว่าจิตตีท่านเนาะ
พระก็องค์เดียว
ครับ
พระก็เป็นเก้าก็เลยตีว่าห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ไม่ออกว่าจังไดคิดว่า
ผมก็จะตี
บ่
บ่พระนั่นพระพุทธรูปเด้
หันพระพุทธรูปนี่เราเคยฝันนี่พระพุทธรูปเป็นเก้าเด้
บ่แม่นพระพระอริยสงฆ์เจ้าต้องเป็นแปด
ก็เป็นเก้าห้า อาจจะเป็นเก้าเนาะ
หันพระนั่งโยงสิตั้งเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นแปดนี่
แปดนะ
ครับผม ถ้าอยู่นี่เป็นเก้า
มา
ห้าเก้า
มาสิเขียนให้
ห้าเก้าหนึ่งเอา
ห้า
เพิ่นจะเขียนเอาเอง
ไอ้พ่อเขียนโหลด
เอาเขียนในรถครับผมเอาเมือกเสียงแดงนี่เขียนเปิ้งครึ่งหนด
เขียน
แดงจึ้งครึ่งหนด
เอาสีฟ้าค่ะจังอันนี้จังจังเห็น
พ่อเอาปากกาใหญ่เลย
ก็ให้คือฝันก็จังซั่นล่ะให้ญาติโยมพิจารณาตีเอาเอง แล้วในความฝันก็ฝันว่าจังซั่นล่ะ
อาจารย์ให้ไงนะมันเคยออกครับผม
ค่ะ
ว่า
ครับ
เอาจักสี่ตัวเนาะ
ครับผม เอาจักจักสี่หางสามหางอะไรกัน
สี่หางสี่หาง
สี่หาง
พอกันไว้ซื่อๆเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกันเด้
ครับผม เอาศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันแม่นครับผม
วันนั้นฟันจังซี่เด้
ค่ะ
มันออกเก้าศูนย์บอกเก้าศูนย์ออกหนึ่งเก้าเลยเด้
อืมค่ะ
ว่าคือจัง มันฟันลักษณะนี้แหละตัวนี้ต้นๆเนี่ย
ตัวตัวเนี้ยที่ขีดเห็นบ่อาจารย์
แม่น มันมาเพิ่ม ตัวนี้สิเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ครับผมตัวหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
อ่าปกติมันจะมีสามหางเท่านั้นอาจารย์เนาะ
แม่นมันสิมีสามหาง
สามหางจะหนึ่งหนึ่งกับศูนย์
ไม่เห็นแต่ก็เลยว่าเอาศูนย์กับศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
อ่านะครับพี่น้อง
นี่แหละความฝันก็เป็นคือจังซี่ล่ะ
ทำได้ฝัน
ค่ะ
เออก็ ไม่ออกก็เขียนออกก็ได้นั่นนี่ล่ะ
ครับเขียนเอาได้ครับผม
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ ถ้าฉันทุเทียฉันฝันจังซี่นี่คิดว่าสิหมานอยู่เดะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วฟันอีกอย่าง
บ่บ่หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านี่ล่ะคือ
แล้วอีกอย่างก็ว่าคนเต็มวัดเนาะอาจารย์เนาะ
เออคือคนมาคือจังเป็นบุญนี่ล่ะ
ก็เต็มวัด ครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องแคปหน้าจอไว้งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ อ๋อประจำวันที่สิบเจ็ดครับผมโอ้ท่านโทษนะครับพี่น้องเลย
หนึ่งกุมภาพันธ์อีกแล้ว
แอดเริ่มตัว
แอดลงมือลงเว้นแล้วพี่น้อง
ลงมือลงเว้น
ค่ะ
อ่าไม่ได้ทำงานอย่างเดียวพี่น้องเลย ว่าวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าพระอาจารย์มันก็ให้มาแล้วห้าหนึ่งเก้าเรียกนิมิตฝันเด้อพี่น้องเด้อ ห้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวก็หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่งพี่น้อง นี่ครับตามปกติเพิ่นกับนิมิตฝันลักษณะนี้ก็เป็นตัวนี้นะพี่น้องแอดกจิตีเป็นห้าหาหนึ่งคือเก่านะพี่น้องเพราะว่า หาหนึ่งหาเก้าก็ตรงกัน
เพราะพระองค์เดียว
กับพระองค์เดียว
มาขอเราออกไปเราขอองค์เดียว
ครับผมเป็นหนึ่งบนหนึ่ง
เราไปองค์
มันก็เป็นเรื่อง
กับเก้า
เดียว
ครับผม
เพราะว่าพระในนามสันพระพุทธรูปนี่มันจะเป็นเก่าอยู่แล้ว
ครับผมพระพุทธรูปน้ำเก่า
แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
ครับผม
ให้ไม่ออกพิจารณาว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
อ้าว อ่าขึ้นเตียง
สองตัวกันที่รอก
ครับผม
ทำว่าจะกันก็เน้นๆไปรถเก้าหนึ่งเก้าศูนย์รถ
อ๋อ
ครับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเน้น
ค่ะ
อ่าตัวเน้นที่สุด
หาเก้าหาหนึ่งนี่กันไว้เนาะปู
กันไว้ซื้อเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
ตัวเน้นตัวเน้นตัวนี้หน่อยจานเนาะ
แมนสองตัวล่ะ
ครับผม นี่ครับตัวเน้นวงกลมให้ได้ครับพี่น้อง วงกลมให้ปานปูสี่ศูนย์เท่าไหร่ นะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับหน้าจอไว้ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่ง
เอาให้ญาติโยม ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งนั่นละ
ครับผม
ค่ะ
การเสี่ยงโชคลงการลงทุนก็เป็นการเสี่ยงให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลองลง
ค่ะ
ครับ
อย่าไปเล่นหัวแต่ดินเด้อจะบอกตำรวจไปจับเด้
ครับแล้วก็อีกอย่างผู้ผู้หมุนผู้หมุนอยู่บางกอก
เอออ่า
อ่า ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเห็นเนาะ
เออ
อาจารย์ครับผม
แล้วแต่โชคแต่วาสนาเฮาล่ะ
ค่ะ
เฮาทำบุญหลายๆก็มีโชควาสนา
ครับผม
ค่ะ
คันขนาดบอกไปแท้ๆก็ยังไปล่วงซื้อตัวใหม่อยู่ดอกคันบ่มีวาสนา
แม่นอยู่ค่ะปู่
แม่นค่ะอาจารย์
บอกให้ซื้อห้าสองดันไปซื้อห้าหนึ่งอยู่ตัว
<laughs>
ก็บ่ออก
แม่นแม่นครับผม
ก็บ่ถือซะติ
ครับบ่ถึกซะ
ค่ะ
เอาละครับตัวเน้นที่สุดก็คือหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้ออ่าหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์ตัวเน้นของพระอาจารย์เฮาอ่า
แล้วก็ขอ
แต่ส่วนเลขสามตัวก็หนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งเก้าเอา
เอาค่ะก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะให้
ฉะนั้นแล้ว ก็ขอบนมัสการพระอาจารย์ไว้ครับผม
เอาเอาเอาก็ขอให้ญาติโยม เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
ค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะอายุดีมีการเสี่ยงเด้อ
ค่ะ
ครับ
พิจารณาดีๆก็ขออายุดีมีแรงเออเอาสาธุเจริญพรสาธุ
ครับส
สาธุค่
สาธุ
าธุสาธุรับรำด้วย
ะ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเนาะที่ให้ต่องวดเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันต่องวดนะคะ คือได้อย่างที่แอดได้ถ่ายทำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะกะที่เพิ่นเน้นมาให้ก็ห้าหนึ่งเก้านะคะ ที่เพิ่นตีกันหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่งค่ะ กะสลับซับเปลี่ยนกันนะคะกะอย่าลืมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะเด้อมากะจัดคัดกะผ่านนะคะบ่มากะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนไอ้มักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะเนาะก็เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ